เ,เส้นเลือดหัวใจตีบเส้นเลือดหัวใจตีบมีอาการอะไรที่เราต้องระมัดระวังหลายคนมีคำถามถามพี่ปลาแล้วพี่ปลามันเจ็บหน้าอกอะอยู่ดีๆก็ใจสัน่นเรามีอาการของเส้นเลือดหัวใจตีบหรือไม่คําตอบอยู่ในคลิปนี้แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube healthy fish เพจ healthy fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่พี่ปลาจะส่งมให้ทุกวัน แล้วก็มาฟังกันเลยว่าอาการที่เราเป็นต่างๆนั้นใช่อาการของเส้นเลือดหัวใจตีบหรือไม่คําตอบอยู่ในคลิปนี้แล้วก่อนอื่นพี่ปลายอยากจะบอกเลยโลรคหลอดเลือดหัวใจตีบต,ตันส่วนใหญ่มากกว่า95มาจากการอักเสบการเสื่อมของหลอดเลือดแดงซึ่งใช้เวลานานานับ1 0บสปีความเสื่อมจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับสาเหตุต่างๆเช่นอายุที่มากขึ้นกรรมพันธุ์ ความดันโลหิตสูงเบาหวานไขมันในเลือดผิดปกติการสูบบุหรี่ความอ้วนการไม่ออกกำลังกายพี่ปราบอกเลยถ้าหลอดเลือดในหัวใจเริ่มติดแคบเกิน50%โอ้โหถึงตอนนั้นเราจะเริ่มมีอาการเหนื่อยเมื่อออกแรงมากขึ้นพอพักก็หายแต่ถ้าติดเกิน75%อาจจะมีอาการอยู่แม้ว่าเราจะอยู่เฉยเในบางช่วงบางสถานการณ์อาจมีการปริแตกของตะการหรือพระ ในหลอดเลือดแดงใครจะรู้เกร็ดเลือดและปัจจัยแข็งตัวของเลือดจะเข้ามาอุดทําให้หลอดเลือดหัวใจเส้นนั้นเกิดตีบปันฉับพลันมีอาการเจ็บแน่นนอ,อกหรือเป็นมากขึ้นก็หอบเหนือ่อยเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวหรือหัวใจหยุดเต้นซึ่งพี่ปราบอกเลยว่าเราเรียกกลุ่มอาการอันตรายนี้ว่าภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลันซึ่งเป็นภาวะเร่งด่วนทางหัวใจที่ต้องรักษาฉับพลัน คนทั่วไปอาจจะเรียกว่า heart attack หรือาการโรคหัวใจอันตรายฉับพลันถึงตอนนี้เมื่อเรากลีนล่นรู้เรื่องเบื้องต้นแล้วเราก็ต้องคอยสังเกต,ตอาการตัวเองคอยดูแลตัวเองถ้ามีอาการผิดปกติอะไรรีบไปโรงพยาบาลเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเพื่อที่จะดูแลสุขภาพของเราได้ดียิ่งขึ้นใครบ้างที่มีโอกาสเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีในอดีต โรคนี้มักเจอในผู้ชายวัยกลางคนและผู้หญิงวัยโทแต่ปัจจุบันพบภาวะนี้ในอายุน้อยลงไปเรื่อยๆอาจเป็นเพราะสถานการณ์ทุกวันนี้มีความเครียดสูงการแข่งขันกันมากการเร่งรีบพฤติกรรมการบริโภคที่เปลี่ยนไปส่งผลเร่งให้เกิดความเสื่อมของหลอดเลือดแดงเร็วขึ้นจึงไม่แปลกเลยที่พบเห็นผู้ป่วยกล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลันอายุ30ปีกว่าๆบางคนก็มีฮาร์แอคแทเสียชีวิต ระหว่างขับรถในขณะที่อายุ C 40ปกวา่าเท่าน,านั้นโอ้โหคราวนี้เรามาดูภาวะที่เรียกว่าปัจจัยเสี่ยงเกิดขึ้นจากอะไรมาดูกันปัจจัยเสี่ยงของอาการหลอดเลือดหัวใจตี 1. ปัจจัยที่แก้ไขไม่ได้อายุเพศช,ชายมีประวัติบิดาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจก่อน55ปีหรือมารดาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจก่อนอายุ65ปี ปัจจัยที่แก้ไขได้ความดันโลหิตสูงเบาหวานไขมันสูงสูปุรีอ้วนลงพุงผู้ชายวัดรอบเส้นสะดือได้มากกว่า36นิ้วผู้หญิงวัดได้มากกว่า32นิ้วการไม่ออกกําลังกายบุคลิกเข่งเครียดตลอดเวลาคราวนี้เรามาดูการควบคุมปัจจัยเสี่ยงเราจะควบคุมอย่างไร 1. หยุดสูโุรีโดยเด็ดขาดยังเชื่อรัรกษาโรคอื่นด้วย 2. ควบคุมความดันโลหิตให้น้อยกว่าหรือเท่ากับ138/5 สำหรับคนที่ไม่เป็นเบาหวานสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานควรจะมีความดันน้อยกว่าหรือเท่ากับร้อยสและสำหรับผู้ที่เป็นไตเสื่อมควรมีความดันน้อยกว่าหรือเท่ากับ125ยยี่สิบหซึ่งมีไข่ขาวในปัสสาวะมากกว่าวันละหนึ่งกรัมข้อถัดมาคือเราต้องควบคุมเบาหวานให้น้อยกว่าร้อยสามสิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เมื่ออดอาหาร6ชั่วโมงและให้เบาหวานเฉลี่ย ค่าฮีโมโกลบิน A1C น้อยกว่า7ซต้องควบคุมไขมันคอเลสเตอรอลน้อยกว่า200มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ไตรกลีเซอไรน์น้อยกว่า150มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ d l น้อยกว่า100 HDL ไขมันดีมากกว่า40ในผู้ชายและมากกว่า45ในผู้หญิงควบคุมน้ำหนักหรือเรียกว่าดัชนีมวลกายหรือ BMI น้อยกว่า25หรือให้เส้นรอบสะดือน้อยกว่า36นิ้วในผู้ชายน้อยกว่า32นิ้วในผู้หญิงออกกําลังกายแบบแอรบิกมากกว่า30นาทีมากกว่า5ครั้งต่อสัปดาห์ที่สําคัญสําคัญพิปราณเน้นเลยรู้จักพักผ่อนให้เพียงพอไม่เครียเครียดตลอ,อดเวลาคราวนี้เรามาดูแล้วอาการอาการของเส้นเลือดหัวใจตีเป็นอย่างไรมีคําตอบเจ็บแน่นหนะ้าอกตรงกลางร้าวไปไหลซ้ายและแขนซ้าย บางรายมีปวดร้าวขึ้นไปตามโคอาการเป็นมากขึ้นเวลาออกกรงนั่งพักจะดีขึ้นในรายที่มีเส้นเลือดหัวใจติดมากจนตันจะทําให้มีอาการขาดเลือดหย่างรุนแรงของกล้ามเนื้อหัวใจจนเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายในที่สุดผู้ป่วยจะมีอาการเจ็บแน่นอกรุนแรงกระสับกระส่ายเหงื่อออกตัวเย็นถ้านําส่งโรงพยาบาลไม่ทันก็อาจจะเกิดเสียชีวิตได้จากอาการที่กล่าวมาข้างต้นหากเกิดความสงสัยว่ามีอาการดังกล่าว ต้องรีบไปพบแพทย์โดยเร็วอย่างเร็วก็ตามอาการเจ็บหน้าอกอาจจะเป็นได้จากสองกรณีคือเกิดจากการขาดเลือดเนื่องจากเส้นเลือดหัวใจตีบหรือเกิดจากกล้ามเนื้อหัวใจตายจากการอุดตันของเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจอย่างกระทันหันหากเป็นการขาดเลือดจากหลอดเลือดตีบคือมีอาการขณะออกแรงหรือออกกำลังกายให้หยุดการออกแรงหรือออกกำลังกายที่มากจนทําให้เกิดอาการและพบแพทย์โดยเร็ว แต่ไม่ถึงกับฉุกเฉินแต่หากเกิดจากกล้ามเนื้อหัวใจตายจากการอุดตันของเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจอย่างกระทันหันคือมีอาการในขณะพักหรืออยู่เฉยๆโดยมีอาการค่อนข้างมากให้พบแพทย์ที่โรงพยาบาลที่เรียกว่าใกล้ที่สุดโดยด่วนทันทีพี่ปลาบอกเลยกล้ามเนื้อหัวใจจะตายเกือบทั้งหมดภายใน4-6ชั่วโมงแต่ถ้าเราแก้ไขได้ก่อน4-6ชั่วโมงจะสามารถช่วยกล้ามเนื้อหัวใจกลับมาทํางานได้ตามปกติ โดยเฉพาะในปัจจุบันมียาฉีดที่สามารถละลายก้อนเลือดที่ไปอุดตันหลอดเลือดได้ผลดีมากฉะนั้นถ้ามีอาการของโรคเส้นเลือดหัวใจติบนี้เือเป็นภาวะฉุกเฉินที่ต้องไปพบแพทย์โดยเร็วที่สุดเราไม่ควรปล่อยไว้นานเกิน4-6ชั่วโมงอันนี้สําคัญมากๆนอกจากนี้อยากจะบอกเลยว่าภาวะที่สําคัญโอ้โหตอนนี้หลายคนเป็นกันมากเลยก็คือไขมันในเลือดสูงคอเลสเตอรอลสูงยังมีโอกาสเสี่ยง ต่อการเกิดโรคเส้นเลือดหัวใจตีบเพิ่มมากขึ้นอา้าวคราวนี้เรามาดูการรักษาโรคเส้นเลือดหัวใจตีบทำอย่างไรข้อนี้สำคัญนะพี่ปราบอกเลยเราจะได้เข้าใจและดูแลตัวเองได้ปัจจุบันมีวิธีรักษาโรคเส้นเลือดหัวใจตีบหลายวิธีเช่นการทำบายพาสโดยการนำเส้นเลือดจากบริเวณอื่นมาเชื่อมต่อจากเส้นเลือดแดงใหญ่ไปยังหลอดเลือดหัวใจใต้จุดที่มีการดตันการใช้บัลลูนเข้าไปขยายหลอดเลือด การใช้ขดเลือดตะไคร์ค้ำยนันหลอดเลือดที่มีการอุดตันอย่างไรก็ตามในรายที่พบหลอดเลือดอุดตันแล้วการรักษาด้วยวิธีนี้เป็นเพียงการประครับประคองอาการเท่านั้นดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือการป้องกันในผู้ป่วยที่มีภาวะความดันโลหิตสูงมีน้ำตาลในเลือดสูงไขมันในเลือดสูงหรือสุหรี่ควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยการเลิกสุหรีควบคุมระดับความดันโลห uh ิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติมันออกกำลังกายและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหาร โดยรับประทานอาหารให้มีไขมันแป้งน้ำตาลให้น้อยลงเรือกรับประทานอาหารที่มีกากใหญสูงมากขึ้นการทำผ่าตัดบพาสโรคเส้นเลือดหัวใจตปัจจุบันมี2วิธีคือ 1. การผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจโดยไม่ใช้เครื่องปอดและหัวใจเทียมแบบไม่ต้องหยุดหัวใจมีข้อดีคือใช้ปรมิมาณเลือดในการผ่าตัดน้อยลงและลดระยะเวลาในการผ่าตัดรวมถึงการดมยาสลบ ตลอดจนระยะเวลาการพักฟื้นในโรงพยาบาลสั้นกว่าแบบผ่าตัดบายพาสหยุดหัวใจ 2. การผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจแบบต้องใช้ปอดและหัวใจเฉียมเพื่อหยุดการทำงานของหัวใจทั้งหมดคราวนี้มาดูเลยว่าอาหารที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยเส้นเลือดหัวใจตีควรเป็นอาหารอ่อนย่อยง่ายรสชาตไม่จัดจนเกินไปควรเลือกคาร์โบไฮเดรตที่มีกากใยสูง มีส่วนประกอบของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวต่ำและเลือกบริโภคอาหารที่มีไขมันต่ำโดยไขมันที่รับประทานควรมีส่วนประกอบของกรดไขมันไม่อิ่มตัวนอกจากนี้ควรเพิ่มการบริโภคอาหารที่มีผักผลไม้อาหารกลุ่มธัญพืชและกากใยอาหารชนิดละลายน้ําได้ซึ่งเป็นแหล่งวิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระรวมถึงสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดป้องกันภาวะท้องผูกและลดการเกิดมะเร็งลำไส้ อีกทั้งไม่ควรรับประทานผักผลไม้ที่มีรสจัดมากเกินไปถึงตอนนี้เรารู้ถึงสาเหตุถึงอาการถึงวิธีการดูแลตัวเองกลับมาดูแลตัวเองอย่าลืมแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่องยูท t h เฮตี้ฟิชเพจเฮตี y f i s บ by พี่ปราเพจคุณครูพี่ปราย YouTube เพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอยุค,คุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเตียยพี่ปราเชื่อพี่ปรานะคะ